สวัสดีครับ วันนี้ลุงช่างจะมาบอกวิธีการปูกระเบื้องทับลงไปกระเบื้องเดิม แล้วก็มีข้อที่ต้องระวังด้วยนะครับ ไม่ใช่อยากปูก็ปูเลย เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกัน มาจากคำถามเหมือนเดิม ตอนนี้มันจะมีคำถามที่ลุงช่างเห็นว่าน่าสนใจก็เอามาทำเป็นคลิป จะได้เป็นเรื่องราวที่ให้หลายๆคนได้รับรู้คำถามก็มีอย่างนี้ครับ มีกระเบื้องเก่าปูอยู่แล้ว อาจจะไม่ชอบ อาจจะมีอะไรก็ตาม อยากจะปูกระเบื้องใหม่ มันมี2ทางเลือกถูกไหมครับ มี2ทางเลือกนะครับ ก็คือว่ารื้อกระเบื้องเก่าแล้วปูใหม่ กับบางคนบอกไม่อยากรื้อมันกลัวมันเละเทะอะไรโน่นนี่นั่น อยากจะปูกระเบื้องทับไปเลย ถามว่าทำได้ไหม ทำได้ครับ แต่เรามาดูทั้ง2วิธีกันว่ามันมีข้อดีข้อเสียข้อที่มันสะดวกหรือไม่สะดวกอะไร ข้อแรก การรื้อกระเบื้องและปูใหม่ อันเนี้ยถ้าถามลุงช่างเนี่ยเป็นวิธีที่ดีที่สุดเอางี้ละกัน เพราะอะไรครับ การที่เราเคลียร์กระเบื้องเก่าออกนะครับ ปัญหาอะไรต่างๆที่อาจจะเคยเกิดรั่วซึมอะไรเนี่ย เราสามารถจะแก้ไขได้นะตอนนี้เลย เช่น ทาน้ำยากันซึมให้พื้นก่อน แล้วก่อนจะปูกระเบื้องใหม่ กระเบื้องเก่าอาจจะทำไว้แล้วปูไม่สวย slope ไม่ดี ปูใหม่ก็จัดการใหม่ได้ แต่ข้อดีที่สุดนะครับ 2ข้อของวิธีการนี้ก็คือว่า น้ำหนักไม่ได้เพิ่มถูกไหมครับ เพราะเราเอาของเก่าออก แล้วก็ปูใหม่กลับเข้าไป น้ำหนักมันก็เท่าเดิมนะครับ ไม่มีผลต่อโครงสร้างหรือใดๆก็ตาม อันนี้ไม่ต้องกังวล มันแค่เปลี่ยนวัสดุน้ำหนักเท่าเดิม ข้อที่2 ระดับมันไม่เปลี่ยน อย่าลืมนะครับ เวลาเราทำอะไรกับระดับของพื้นเนี่ย มันจะมีผลต่ออะไรครับ ผลที่มีมากที่สุดคือประตูนะครับ เพราะว่าเราจะทำประตูไว้ที่ไล่ๆกับระดับพื้นเดิมถูกไหมครับ แต่เวลาเราเปลี่ยนใหม่เนี่ยมันก็ง่าย คือเรารักษาระดับเดิมได้ เราก็ไม่ต้องไปแต่งประตู ไม่ต้องไปทำอะไรกับประตู ก็สามารถจะปิดงานได้เหมือนเดิม อันนี้วิธีแรกนะ ทำได้แน่นอนอยู่แล้ว และก็เป็นวิธีที่ ถ้าเลือกวิธีนี้ก็จะไม่มีปัญหาอื่นๆ เอาละทีนี้มาเป็นวิธีที่2ที่ถามกันเข้ามา ก็คือบอกว่า ไม่อยากรื้อ อยากจะปูทับเลย ได้ครับ แต่ต้องมีข้อพิจารณาอยู่หลายข้อเหมือนกัน ข้อแรกคือต้องดูด้วยว่ากระเบื้องเก่ามีปัญหาหรือเปล่า คำว่ามีปัญหาของลุงช่างคือ ถ้ามันก๊อบแก๊บมันเป็นโพรงอันนี้ไม่ได้นะครับ ต้องยอมเคาะชิ้นนั้นทิ้งออกมาก่อนเลย แล้วเดี๋ยวปูนใหม่ที่เราปูเอาปูนเนี่ยปิดเข้าไปให้มันแน่น เพราะอะไร ถ้าเราไม่รื้อเราปูทับไป บนแผ่นที่มันเป็นโพรงอยู่แล้ว นั่นหมายความว่าเราไม่ได้แก้ปัญหานะ เราเอาของใหม่ไปปิดปัญหาไว้เฉยๆ วันหลังเวลากระเบื้องตัวเนี้ยมันระอุขึ้นมาหรือว่ามันพลิกขึ้นมา ไอ้ข้างบนมันก็ต้องพลิกด้วย มันก็ต้องก๊อบแก๊บตามด้วย เพราะฉะนั้นก่อนจะปูทับต้องเช็คกระเบื้องก่อน ส่วนมันแตกเสียหายนี่ไม่เป็นไรปูทับได้ แต่ถ้ามันเป็นโพรงต้องเคาะออกจำไว้นะครับ ต้องเคาะออกเคาะทิ้งนะครับ แล้วก็ควรจะทำความสะอาด เพราะว่าบางทีมันมีความสกปรกหรือเชื้อโรคเชื้อราอะไรอยู่เนี้ย อย่างน้อยก็ทำมาสักรอบหนึ่ง และอันที่2เช็คระดับ ประตูให้ดีเพราะว่าโดยวิธีที่2เนี่ยยังไงก็ต้องระดับพื้นเนี่ยต้องสูงขึ้นขี้หมูขี้หมาก็เกือบ2เซนละครับต่อให้ปูบางแค่ไหนอ่ะดูเต็มที่อ่ะเซนครึ่งอ่ะกระเบื้องหน่อยนึงปูนกาวอีกหน่อยนึง ก็ต้องไปเช็คกับตรงประตูว่าเหลือช่องว่างให้ยังทำงานได้ไหมถ้าเหลือช่องว่างพอทำงานได้ไม่ต้องแก้ประตูก็ถือว่าโชคดีไป แต่ ถ้าเช็คแล้วแหมประตูเดิมทำไว้ดีมากเลยแทบจะเสมอพื้น ต้องไปแก้ประตูครับต้องถอดประตูมา บานล่างออกซึ่งตรงเนี้ยลุงช่างมองว่าโอ้โหมันเรื่องปัญหาที่หาช่างมาทำก็ยากแล้วก็วุ่นวายแต่ถ้าจำเป็นมันก็ต้องทำ เรื่องประตูว่าไปแล้วแก้กระเบื้องที่ เป็นโพรงรู้ละนะครับอ่ะเคลียร์พวกนี้หมดละจะปูละทำไงต่อ ก็อย่างที่บอกครับทำความสะอาดเสร็จ วิธีปูนะครับปูแบบซาลาเปาแบบปูแบบครั้งแรกอ่ะไม่ได้ปูแบบซาลาเปาคือเอากระเบื้องมา เอาปูนโปะเป็นซาลาเปา ตบลงไปบนพื้นแล้วเคาะไม่ได้นะครับเพราะมันจะเป็นโพรงต้องใช้ปูนกาวเท่านั้นนะครับเวลาจะปูกระเบื้องทับกระเบื้องเดิมต้องใช้ปูนกาวเท่านั้นแล้วก็ต้องผสมปูนกาวแล้วทาบนกระเบื้องเก่าก่อนเอาหวีเขาจะมีอุปกรณ์มาขายมาเสร็จสับเอาหวีรูดให้เรียบร้อยแล้วก็ต้องมาทาปูนกาวบนหลังกระเบื้องอีกทีนึงปิดลงไปแล้วถึงจะเคาะแต่งระดับนะครับอย่าลืมนะครับต้องทาปูนกาวบนกระเบื้องเก่าด้วยแล้วก็มาทาปูนกาวบนกระเบื้องที่จะปูใหม่ด้วยแล้วถึงจะปิดลงไปนะครับไม่ใช่เอาปูนกาวมาทาบนกระเบื้องใหม่แล้วปิดลงไปมันจะไม่เขาเรียกอะไรมันไม่เต็มนะครับมันก็จะไม่ได้แก้ปัญหาปัญหาซ้อนปัญหาเลยทีนี้ยุ่งวุ่นวายอีกเพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำวิธีนี้ก็ต้องรู้ข้อดีข้อเสียรู้กรรมวิธีที่จะทำมันให้ถูกต้องเพื่อจะได้ไม่เป็นปัญหาในอนาคตทีนี้เราก็รู้แล้วว่าทำได้ไหมทำได้ครับแต่ทำได้แบบมีเงื่อนไขที่ต้องพิจารณาอยู่ 2-3 ข้อตามที่ลุงช่างบอกไปที่ผ่านมาหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่อาจจะต้องการรีโนเวทห้องน้ำอะไรต่างๆห้องครัวอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการปูกระเบื้องทับก็จะได้เอาไปใช้ได้แล้วก็ตัดสินใจได้ว่าเราจะทำวิธีไหนแล้วเจอกับลุงช่างในคลิปถัดไปนะครับอย่าลืมติดตามกดไลค์ในเพจให้ลุงช่างหน่อยนะครับแล้วก็กด See First ไว้แล้วก็อย่าลืมถ้าใน YouTube ก็กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะครับมีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาทักทายกันเข้ามาพูดคุยเข้ามาแล้วเจอกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ